หมุนให้ถึกหมุนให้ถึก <laughs> หมุนให้ถึกหมุนให้ถึก เอ้ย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 นั่งจับดีก็ได้เด้อ เฮ้ยหมุนบ่ถึกนะ ชี้ นี่ นี่ โอ้เลขสามเลขสามอยู่ใช้เลขสาม เลขสามเด้นี่เลขสาม
บายดีเด้อป้าลุงเลย
สบายดีป้าลุง
ใช่ลูกใช่ มาแม่สิมัดให้เดี๋ยวกระบัมเข้าปากฮะ น้ำสระผมทั้งแม่ทั้งลูกด้วยนะ อ่ะต่อให้อามึงใช่นำหันน้ำมันถึกแน่เอา นี่ก็ปีนมาใส่มันถึกแล้วลูก
จัดใช่มันทึกหาบ่อนนี่เลขสามค่ะ นี่เลขสามนี่เลขสี่
นี่มันอยู่นี่อันนี้
เอ้ย
มาแม่สิมัดผมให้ก่อนนะ
หมุนให้มันทึก หมุนให้มันทึกเลขมันน่ะ
ปีนมาเยอะปีนมา อีหลานลองปีนมึงดู หมุนมันหมุนเอออันนี้ อันนี้
เก่ง
เออไล่แล้ว
นี่ นี่เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่ง
เออ เลขสามมันนี่นะบอกอะไร
โอ้ย เลขหนึ่งยังคือหมุนใช่น่ะ
เออ
หมุนกลับไปอีก
เบิ่งนี่มัดให้มวยมันเข้าตาบาดเด้อ แบบพงเข้าปากไม่จ่อยอีกแล้ว เป็นเบา เพราะมันมัด
มันอย่างบ่
บี
ลงคู่แม่
ผมคุ้มอีกแล้ว ผมเจ้าเองนะนี่นะ
ผมคุ้มใช่ไหม
ผมคู่
กลางคืนก็ยังให้มัดเลย มัดนาว คือมันมัด มันเข้าปากได้กินแมมเพิ่นนะ ใช่
แล้วบ่
แล้วว่ามันจ่อยมัดผมให้ลูก เดี๋ยวแป๊บนึงละ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ นี่หัวจะเถิกเลย
ไปแล้ว
เอา
ชาวมันยามเข้าปากนะนั่งนิ่งๆไงที่บัตรให้นี่
ว้ายอันนี้ งามบดีนี่หัวจนเถิกกัน เพราะมันยังที่มันออกมา
เฮ้อเฮ้อเฮ้อใช่แม่ซอยเมืองไห้
ใช่มันถึกด
อันนี้ยังบ่ถึกลูกอันนี้ก็บ่ถึกนี่ปิ้นหมุนหมุนคือเจ้าหมุนเลขอันเมื่อกี้นี่
ี
จับไหม นี่
บ่ถึก
จับไหมนี่ อันนี้ก็บ่ถึกนี่ ปิ้น นี่
มันยังบ่เขอหรอก
จับอยู่บางอัน
เลี้ยงไว้หาบ่ถึกล็อกนะ ใส่
บาดเอ้ย นี่ตัวเมื่อกี้นี่นะ
ไม่ได้
ผมคุ้มอีกแล้วติ
ผมเจ้าของสิ
ผมเจ้าของก็ล่นคือกัน
งามแท้
อาใส่ลูกใส่อ่ะ
งามแท้ผู้ชาวได้
อาใส่
ผู้ชาวได้
เบิ่งแม่สิบอกเบิ่ง อ่ะ อาใส่ เก็บมาเก็บมาแม่สิบอกนี่ใส่มองไหน
อยากมัดคือผมบาดเด้นี่
งามแท้ติ
ใจ
บัดมัดคือบ่งามคือบาดน่ะ อ่ะ บาด
ลูกชายเอง ลูกชายเองแม่สิบอกลูกชายแม่สิบอกนี่ เอา
ใจ
อัน แม่สิถามบ้านนี่เบิ่ง
จ้อยบ่
อันนี้ใส่หมองไหนเด้แม่จ่อยคือบ่จักนี่บาดบอกแม่แน่นี่ใส่หมองไหนเด้
บ่แม่
แม่นปีนลูกหล่ะปีน ปีนไปสิได้ปีนไปทางนั้นอาเลย ปีนนี่เลยปีนขึ้นมา
ฉีดเลยลูกนี่
ปีนนี่กะปีน ปีนขึ้นมาสิได้ นั่นน่ะประมาณ
มันเป็นได้เดี๋ยวนี้นะ จิตใจนะ คุณ นี่
อันนี้ค่ะใส่ใช้นี่นะ ตัวนี้นะใส่ใช้นี่
โอ้ยของบินบ่ถือยักอัน
เห็ดตั้งเห็ดได้ มาเท่านั่งให้นั่งดิ่นผู้เดียวว่าเฮ็ดได้อยู่ ตัวนี้นะใส่มองใดเด้ตัวนี้นะ ตัวนี้นั่น
เอ้ยบางทีใส่ยังแล้วใช่
บอกมีจ้อยนะกลัวนี่
บาดบ่หูนี่
บาด
อาจจะใช่ก็
เวลาแม่บอกให้ปีนนะถ้าว่ามันบ่ลงดอกบาดกับปีนมาสิเด้อเด้อปีนมาสิเด้อ นี่เห็นบ่นี่
เนี่ย
นี่ตัวนี้กับบาดกับปีนมาสิ
ได้เลยเก้าเลยค่ะลูก
จับมือสายรถ นี่ เบิ่งแม่สิบอกวิธีมันนี่ นี่ ใช่มันถึกล็อก นั่งงามๆนั่งงามๆมันจังบ่นั่น
อาจจับชัยให้มันแล้วก่อน มันเฮ็ดบ่เป็นได้ เอาตัวเฮ็ดบ่เป็นเนาะ ตัวเฮ็ดบ่เป็น
ซี่นี่นี่เด้อนี่เด้อเวลาแม่บอกให้ปีนนี่เด้อลูกก็ปีนมาสิเด้อ นี่เห็นบ่ ตั้งเห็ดใส่มือโลเนาะ ตัวนี้ นี่ นี่สมมติว่ามันเป็นแบบนี้วาดกับปีนมาสิเด้อเด้อปีนมาสิเด้อ ปึ๊บลงสิเด้อ ตัวนี้อยู่นี่ เออ สมมุติเป็นแบบนี้ ลูกก็ปีนมาสิเด้อ ปึ๊บ ลงมาสิเด้อ ตัวนี้สมมุติมันเป็นแบบนี้ ลูกก็ปีนมาสิ นี่ เห็นบ่ นี่ แล้วมันเป็นแบบนี้ ลูกก็ปีนมาสิ นี่ เห็นบ่ ขาดตัวนึงนี่ ขาดตัวนึง
อยู่ใช้บัดนี้
เหี่ยใส่เด้ปะนี่
อยู่ใช้
ลูกเบิ่งดู ลูกเบิ่งดู
บ่เห็นค่ะ
เหี่ยวัดเอ้ย ขาดเลข 6
เลข 9
ขาดเลข 9
เก้า
ขาดเหี่ยใส่
เหี่ยเขา เหี่ย
แล้วแม่บอกว่าเวลาหลิ้นให้เก็บให้มันนะลูก เหี่ยใส่เด้บัดนี้ เหี่ยใส่เด้บัดนี้
มาบ้า
หืม เหี่ย
เหี่ยอะไร แล้วจะไปหาอยู่บ่อนนอนฮะ เตียงเหี่ยอยู่บ่อนนอนจ้ะ หนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งนี่ปีนมาสิเด้อเด้อ ปีนนี่เด้อ นี่เด้อ เห็นบ่
เฮ็ดบ่เป็น อาสิเฮ็ดเองเนาะ
นับดู นับดู
หนึ่ง สอง สาม สี่
เอ้า บาดนับ นับ บาดนับ
ห้อยไปยัง
บาดนับให้แม่เบิ่งแหน่ มานับ อันนี้มือสี่ออกมา สี่ออกมา นี่สี่ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันเหี่ย
เจ็ด
หก
อันนี้มาใส่นี่ก็ได้คือกัน เออ
เป็น 9 10 11 12 13 14
เอาที่สิตีอ่าน
15 16 17 ตัวบ่นับเนาะ ไป ไปหน้าพุ้น ไปหน้าพุ้น โอ้ย อาบ่ ปุ๋ยเด้
เออ อา
ปุ๋ยมาส่องเบิ่งนี่นะ
อย่าเลยอ้วนเด้
บ่อะไร อาให้ปุ๋ยเอ้ย ปุ๋ยไปหน้าพุ้น
อุ้ย อา
สอแท้ปุ๋ยนี่นะ
อา อาเลย
มาส่องเบิ่งยัง ส่องเบิ่งวัดนี่ โอ้ย ไปหน้า
อยากเรียนเนาะ อยากนับเลขนำบาดเนาะ
สักที
ตุนอาทิตย์ได้นี่ ให้อาทิตย์เด้อ บ่มาตุนเฮือนเฮาหลายอันอยู่
เอารถ เอารถ ว่าจัง เออ เอาไป เออ เออ เอารถ
บาดนับให้ นับให้อ้ายเบิ่งอยู่ นับให้อ้ายแดงเบิ่งอยู่ อ่ะ นับเด้อ
ไอ้แดงหัวใหญ่นั่งเบิ่ง
เออ อ่ะ นับ นับ
ไอ้แดงหัวใหญ่เฮ้ย นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง
นับ อ่ะ นับ นับให้เนาะ อ้ายเบิ่งแนว หนึ่งที่ดอก
ไอ้แดง ให้แดงหัวใหญ่
หนึ่ง สอง นี่สอง สาม สามนี่ลูกสาม
ได้แดงหัวเราะดิ
เอาใส่ลงไป สะสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดโอ้ย สิเป็นอยู่ว่าหนังสือนี่นะ
บอกให้นับเป็นจิ๊ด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 
จิ๊ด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 
มันตั้งเฮ็ดเอาดิ
เสี่ยวลิงเหรออันนี้นะ
มันตั้งเฮ็ดไทยอะดิ
งามเนาะ
โอ้ยปุยไปน้ำบึ้ง ช่องยังนี่
อืมอืม
บอกเพิ่นไปหน้าเพิ่นให้เพิ่นหู
ผมเพิ่นยาวตรงก็ขักหน่อยบ้างเนาะแต่ว่าบาง
ธรรมดายังมีลูกผม อย่าได้หัวปกได้
แล้วก็เดี๋ยวเมาให้เจ้า
ไปแม่ฮะไปหน้าพุ่น
เต้นเต้นเต้นให้อาบ้างเนี่ย
น้ำตู้พุ่น
เต้นแล้วเต้นกับเอนาเต้นเอนา
ปุ๋ยได้ลูกมันไปได้
มีตู้บอกโทรให้ไปเอาในมักดินไม่ได้ไปเอา
เมนตู้จังได
มีแต่ของต้นนี่นะมีแต่ทุยนะ
เมนตู้หั่นนะเมนจังได ตู้บ่ได้มาก็ว่าเมนตู้
มีเจ้าของต้นแล้ว
ว่าเอาไป เมนวาดได้สะ
วาดว่าบน่ารักเลยวาด
เมนวาดได้
จะเฮียนเฮ็ดเด้อมันเด้อเฮียนเบานั่นนี่เด้อ
โอ้ย เมนวาดนี่ เมน เมนคิ้ว
งามแท้
เมน เมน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 วาด
วาสนา ใส่หูวาดนะ
คนที่ช้าง
บ่
เมนผู้นั้นเมนผู้นี้
เบิ่งหาหูหลังนะเสียแล้วจักเบิ่งเลยเช็คบางนี่
ว่า
คือว่ามินไปเบิดอันนี้ เอาหูหลังมาเช็คเอาหน้า
เมนไผ หัวโปกหาจังไหนฮะ
ถ้ามินไม่จ้อยนอนผู้เดียวเลยนอกห้องเด้อ
นอนนอกห้อง
นะ
หอมแต่พ่อบุญเจ้าคนเดียวคนไหน
จะเอาผ้าพ่อบุญมานอนตุ่มอยู่เด้อ ผู้เดียวเจ้านะ บัดพ่อเพิ่นนะคือบ่บอกว่ามินแน่ เด้อ
หอมชื่นใจสิ แต่ผู้อื่นเหม็นเบิด แจ๊ะ
สบายดี เห็นบ่แม่จ่อย
เฮ้ย เฮ้ย
บาดมาสบายดีอยู่ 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 สบายดี โอ้ย อย่าเหยียบ
เอ้ย สินับนี่
สบายดีก่อนลูก สบายดี
ถ้าบ่นับ สินับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เห็นอยู่ว่ามืดสับเบิ่งว่าไฟกับนั่นครับ
เก้า 10
มืดตื้อๆ แท้
ตอกอีก
ไปสิบอกอานั่นน่ะ มืดตื้อๆ เท่าไหร่
เฮ็ดว่าโนตอกอีก
สบายดี เฮ็ดได้สบายดีนะ สบายดีกัน
สบายดีนะแม่
สบายดี วันนี้เห็นตัวของไง สบายดี มันยังมืดเลยป้าลุงเลย ไฟก็เสีย สบายดีมั้ง
เบิ่งในเทศกาลนะ
ไผสิเฮียนเฮ็ดใส่อานั่นน่ะ
มันต้องก้นใส่บอกฝ่ามือคีบแล้วแล้ว
ดอกไงเบิ่ง ฝ่ามือคีบเลย ทูจากกัน ทูจากกัน ทูจาป้าลุงกัน
โอ๊ย บ่ทูจาเมื่อป้านะ
สิเมื่อป้า
ต่อนะ เมื่อเบิ่งหนังก็ หนังก็
เบิ่งหนังน้ำมาไป
เบิ่งหนัง นางไอก่อน ฮะ บ่มีบ่มื้อนี้
มันข่าวแต่วันจันทร์ฮอดวันพฤหัสบ่ คือไผก็บอกว่าม่วนม่วนกันยังบ่ได้เบิ่งจักเทื่อจักตอนเลยได้ในนี่นะ ดีละก็
วันเสาร์ก็เบิ่งมันอีหยังนะ อีหยังวะ
บ้านมีผมแม่เลยว่า
สุภาพบุรุษสุดซอยบ่
เออ ม่วนได้นะ
เออ
เบิ่งมาพี่ลูกมาพี่ สบายดี วาสนา มาพี่ มาพี่
อ้าว ไม่ได้
เอ้า นก นกมันหาบ่นอนนะ
จักสิเหียเสียเด้ บาดนี้เลข 6 บาทนี่ สิหาเสียเด้ บาดนี้เหียอยู่มานอนใครอยู่แล้ว
มันมาแล้ว มันมาอีกแล้ว มันมา
บะ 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 เจ้าคือขี้ดื้อแท้
ไผดื้อ ลูกไผเนี่ย ลูกไผเนี่ย
อ่ะ ร้องเพลง Happy Birthday อยู่ใกล้สิฮอดแล้วนี่ Happy birthday to you Happy birthday to you เดือน 15 นี่ก็แม่นแล้วนี่นะ เอื้อยยูริเป่าแล้วเมื่อคืน เอื้อยยูริ 2 ปีแล้ว
อีดำข่อย 2 ปี Happy
ลำตะเป็ด
birthday to you ปักปัก
เอ้ยนาว่าลำตะเป็ด
Happy birthday
เสียยัง เสียยัง
เอา
เสียยังวะนี่
เอา
อย่าดิ้นประตูนะ
หนีบมือหัน เอามาหัน ได้หล่อหัน ไปใช่ ไปใช่ แมวกัดเด้อ
เจ้าอย่าไปส่อเลย แล้วบ่ามินมาเด้อ เจ้าอาบน้ำแล้วอย่าไปส่อมัน
ใช้ผู้ดังดีอยู่ดิ
เออ แท้ผู้ดังดีนะ
เหม็นผู้นั้นเหม็นผู้นี้นะ
ยันหนีบมือเลยลูก ไปใช้ ไปใช้ มาบอกแม่ก่อน
สิไปใช้ สิไปใช้นี่ ขอบใจก่อน อาสิเปิดให้
ใจอาก่อน
อา อาทอง เออ สิสั่นละวะ สิว่า
ขอบใจด้วยอา เห็นแล้วบ่ เอานี่ค่ะ ไปให้แม่แน่
บายค่ะ บาย ชมจุ๊บนะ ชมจุ๊บนะ
สบายดีนะ
สบายดีนะ
สบายดีป้าลุง บ้านจิเข้านอนเด้อ
เออ
<laughs> อ่ะ ไม่ไปอ่าน ไม่ไปอ่าน ไม่อ่านเมื่อ
เอ๊ะ
มื้ออื่นเจอกันเถอะ
บ๊ายบาย
มื้ออื่นเจอกัน อุ้ย มื้ออื่นเราไปปะได้ มื้ออื่นนี่เราไปแต่เช้าปะ เฮาจักมื้ออื่นนี่ อ่ะ ทอง เจอกัน
ไปสวรรค์ได้
ใช่ไรแล้วไปวันโดดนะติ
ให้ไปได้ไปวันโลด
เก็บหมอนเขาไว้ในนะลูก
อาสิไปวันปะ
เก็บหมอนเขาไว้ใน แม่สิห้ำสาดไว้นี่
ไปวันเด้อ ไปวันปะเด้อ ไปวันปะได้ โอเค โอเคไหม
<laughs>
โอเคไหม เฮ้ย
เก็บหมอนเขาไว้ในโด
บายบาย
เอาหมอนเขาไว้แน่ ปุยสิเอาไปนะ
ไปนอนห้องเด้อ
ไปเอาหมอนเขาไปแล้วแม่สิพาเข้าห้องไป เก็บ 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 เออ เก็บเอาไว้ เออ
ไปใช้นอนห้อง
เออ ไปไว้ ไปไว้ลูก ไปไว้ ผู้ ไปไว้แล้วผู้ ผู้ ลูกไปเลย ออกมาวันนี้ออกมา ลูกเอ้ย ออกมาเอาตัวนี้ต่อวันนี้ ไอ้เอาขากล้องแม่เข้าไปไว้นี่ ไปตั้งไว้นี่เด้อ ตั้งไว้นี่เด้อ แจนี่เด้อ ข้างในลูก เอาไปไว้ข้างในลูก โจรลักเด้ เอาไปไว้ใน ผู้ไว้ใน เออ โอเค โอเค ไว้นี่ก็ได้ลูก ไว้นี่ก็ได้นี่ เอาของดินลูกบาดนี่ นี่ของดินลูกนี่ แต่บางมันเหี่ยแล้วลูกเด้อ เอาไปไว้ในลูก เอาทุจาก่อน ทุจาก่อน แม่สิจบคลิป อ่ะ แม่สิเอาของดินเจ้าไว้นี่ สบายดีก่อน สบายดีงามๆก่อนลูก อ้าว เห็นแนวนั้นบ่ซา สบายดี ว่าจะไปจกก้นนั่นนะ คือเฮ็ดแนวนี้ ลูกสาวแม่นี่ ป้าสาพี่น้องเนาะ มันมืดเลย ดอกไฟเสียพี่น้องเอ้ย เอาลงมาแล้วบัดเอาขึ้นใส่บ่ได้ โอเคเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเอ้ย เข้ามารับชมวาสนาเด้อ สิฮอด 2 ปีแล้ว ป้าลุงเอ้ยเนาะ อาทองเมือแล้ว อาทองเมือแล้ว